สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับ GENTVGAME และเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึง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 โอเคนะ วันนี้ผมก็จะมาทำการประชันดาบนะครับ ระหว่างดาบเวล vs ดาบโจมกังฟู อันไหนเนี่ยเจ๋งกว่ากันนะผมเนี่ยผมใส่ดาบเวลอยู่ อันนี้ก็จะเป็น damage ของดาบเวลสองนะ อันนี้ผมให้เพื่อนๆดูก่อนนะ สังเกตเนี่ยจุดข้อดีของดาบเวลสองอ่ะ ผมว่ามันได้ถึก แล้วทีเนี้ยมันออกปานบ่อย เพื่อนๆลองสังเกตดูนะเนี่ยทิมทิมทิมอยู่เนี่ยแล้วมอนลุมนะ เดี๋ยวจะติดปานสะท้อนเนี่ย คือติดสะท้อนบ่อยอ่ะ ติดสะท้อนหนัก ติดสะท้อนแบบ ติดรัวๆอ่ะ ผมว่ามันโอเคอ่ะ อันเนี้ย damage ไม่โกรธนะ แล้วก็เนี่ยผมกดยา สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วสีแดง เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อารมณ์เหมือนได้เก๊กหมอครับ ก็ damage ก็รวมๆก็อยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะ อันนี้ติดโกรธ อันนี้ติดโกรธแล้วนะ ถ้าติดโกรธเนี่ย โอ้โห ดูติดปานนะ ติดปานที่สองร้อยสี่สิบเก้า แล้วติดปานถี่มากนะ ค่อนข้างที่จะแรง เนี่ย อันนี้ทิมนะ เนี่ย พันหก พันหกสิบ พันหกสิบ ติดโกรธ พันหกสิบ พันหกสิบ นะ โอ้โห สะท้อนปานหกสิบ สะท้อนแล้วก็ติดพันหกสิบ ผมว่ามัน มันก็สะใจ มันสะใจนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันได้ถึกด้วยนะ ได้พลังปานแบบ ได้พลังปานเพิ่มอีก อีกแปดอ่ะ ผมว่าก็ ก็โอเค ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะฮะ แล้วต่อไปเนี่ย อันนี้ damage ที่ทำได้นะ เห็น ผมเห็นอยู่มา สี่พันสองร้อย นะ อันนี้เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะ นี่ damage สูงสุดอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เดี๋ยวเพื่อนๆ หรือทุกๆคนจำตรงนี้ไว้นะ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนดาบโจมวิชาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอโกรธหมดก่อน โอเคครับ ตอนนี้โกรธก็หมดไปที่เรียบร้อยเนี่ย ผมจะมาทำการเปลี่ยนดาบโจมกังฟูนะ นี่ก็จะเป็นสเปคดาบนะ ก็จะเป็นดาบ ถ้าดาบเลเวลของผมเนี่ยจะเวลสองบวกเจ็ดนะ ส่วนดาบโจมวิชาของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่บวกแปด เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดูนะว่า damage เนี่ยจะต่างกันเยอะไหม คุ้มไหมที่จะเล่นดาบวิเนี่ย ไป เอานะ status ก็หายไปเยอะนะครับ ทิมทีหนึ่งปัง ทิมเท่าไหร่เนี่ย damage ไม่ขึ้น โอ้ พระเจ้า ต่างกันอยู่นะ ทิมทีละประมาณพัน damage หาย ทิมทีละพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะ อันนี้ไม่โกรธนะ เดี๋ยวมาดูโกรธอีกทีหนึ่ง damage รวมก็อยู่ประมาณ สี่พันแปด นะ โอเค ตอนนี้ติดโกรธแล้วนะ โอ้โห หกพันสามสิบ ดอกละพัน ดอกละพันสามนะ อู้ ดอกละพันห้า พันสี่ ห้าพันห้า ห้าพันห้า ดาบจมวีก็เอาเรื่องนะ อันนี้ก็เหมือนอารมณ์เพื่อนๆกดยา สิบเปอร์เซ็นต์ หรือได้เก๊กหมอเพิ่มมาก็เนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ย ถ้าคุณเล่นโจม กังฟูนะ ถ้ายัดแบบ โอเคโอเคหน่อย ผมว่ายัด ยี่สิบสี่ก้อนนะเขา โอเคนะสำหรับสำหรับอันนี้ก็เป็นการ test damage ให้ดู เพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ก็มา test ดาบเวลกับดาบ โจมวิชานะ อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ พิมพ์มาได้เลยเดี๋ยวคอมเมนต์มานะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม